สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระกริ่งพระชัยวัฒน์นะครับปวเรศนะครับผม วัดบวรนิเวศนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ชุดนี้เป็น เนื้อนวะนะครับผม ที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ครบรอบ หกสิบ พรรษานะครับผม นี่ องค์ใหญ่นี่ก็เป็นพระกริ่งนะครับ ส่วนองค์เล็กเป็น พระชัยวัฒน์นะครับ รุ่นนี้นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เสด็จเททองด้วยพระองค์เองนะครับ บางส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ทรงเททองด้วยพระองค์เองนะครับ เป็นเวลาเก้าวันเลยนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ เดี๋ยวเรามาส่งรายละเอียดกันก่อนกันดูนะครับ เริ่มจากพระกริ่งก่อนนะครับผม นี่พระกริ่งนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะตามสูตรนะครับ เป็นสูตร ถ้าเมื่อใช้ไป สัมผัสอากาศจะกลับดำนะครับ เป็นนวะกลับดำนะครับผม นี่นะครับใบหน้านะครับ อวบอิ่มนะครับผม นี่ตรงนี้จมูกโตเลยนะครับ ปากนะครับ นี่เม็ดพระศกด้านบนนะครับ กลมคมชัดนะครับ ได้รับการ ตอกโดยตัวตุ๊ดตู่นะครับ ให้เป็นลักษณะกลมนะครับ ด้านบน นี่ผิวพรรณนะครับ เรียบตึงนะครับ นี่จะเป็นเริ่มเริ่มเป็นเริ่มส้มๆเป็นผิวไฟนะครับ ออกเป็นนวะ ส่วนที่โดนสัมผัสนะครับ ก็จะกลับดำนะครับผม นี่ดูนะครับ แขนนะครับ มอยานะครับ จีวรนะครับ นี่ เม็ดบัวด้านฐานนะครับ คมชัดนะครับ นี่ผิวเนื้อโลหะสูตรพิเศษของวัดประวรนะครับ เข้มข้นแล้วก็สวยงามมากนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับผม นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผม นี่ส่วนด้านบนเห็นไหมครับ รอยตอกตัวตุ๊ดตู่ด้านบนนะครับ ได้รับการแต่งนะครับ ให้เกิดความเรียบร้อยและความสวยงามนะครับ ดูนะครับ ผิวพรรณก็จะมีเป็นตะปุ่มตะป่ำมากนะครับ มาตร ธรรมดาของพระหล่อนะครับ นี่แล้วก็มีรอยแต่งให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่ผิวพรรณนะครับ คม เรียบสวยงามนะครับ นี่เม็ดบัวด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม นี่จะต่อโค้ดพระกริ่งจะต่อโค้ดไว้บริเวณนี้นะครับ นี่เป็นเลขห้าไทยนะครับม้วน ยาวขึ้นไปนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่มาดูด้านส่องจากด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างนะครับผม มีการแต่งร่องรอยการประกบนะครับ ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับทำให้มองไม่เห็นนะครับ นี่ได้รับการแต่งเกือบทุกองค์นะครับ นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นวโลหะกลับดำนะครับเข้มขลังมากนะครับ ออกดำแววๆนะครับผม นี่รอยประกบเห็นตรงบัวนี้นิดนึงนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็ ปิดทับด้วยฝาทองแดงนะครับแล้วก็มีรอยตะไบเล็กน้อยนะครับ ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับด้านในก็บรรจุเม็ดกริ่งนะครับผม แล้วก็ ผงจิตรลดานะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานให้นะครับ แล้วก็พระเกศาของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีไว้ด้านในนะครับถือว่าเป็นมงคลสูงสุดนะครับ นี่ส่วนของพระกริ่งนะครับผม นี่คราวนี้มาดูพระชัยวัฒน์นะครับ นี่พระชัยวัฒน์ก็ย่อขนาดลงมาเล็กนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับนวะกลับดำเวลเหมือนกันนะครับ ดูนะครับมีความเข้มขลังมากนะครับ หน้าตาอิ่มเอิบนะครับ ผิวพรรณกลับดำนะครับแล้วก็มีผิวไฟเรื่อยๆนะครับ นี่หน้าตาคมชัดนะครับหม้อ หม้อยานะครับในตรงพระชัยวัฒน์นะครับ ฐานบัวนะครับ บัวคว่ำบัวหงาย นี่ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับ ผิวพรรณนะครับค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับธรรมดาพระหล่อนะครับ นี่จีวรบัวด้านหลังนะครับ นี่เนื้อนวะกลับดำนะครับมันวาวนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับผม ส่องจากด้านข้างนะครับ นี่ร่องรอยการประกบเห็นอยู่บ้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ นี่พระชัยวัฒน์นะครับ ก็มีขนาดเล็กย่อมลงมานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะตอกโค้ดนะครับ ก็เป็นโค้ดลักษณะคล้ายเลขห้าม้วน ห่างขึ้นไปนะครับ ยาวๆนะครับ เป็นโค้ดตัวเดียวกันที่ต่อกับพระกริ่งนะครับ นี่ พระชัยวัฒน์จะหล่อตันนะครับ นี่ พระชัยวัฒน์นะครับ ให้ดูเป็นคู่เลยนะครับ พระชัยวัฒน์แล้วก็พระกริ่งนะผม นี่จัดตั้งให้สวยงามนะครับ เป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับก็พุทธาภิเษกสามครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็พุทธาภิเษกในคืนวันเสาร์วันที่สิบสองเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศนะครับสมเด็จพระเทพนะครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ก็ พิธีพุทธาภิเษกวันวิสาขบูชานะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ส่วนครั้งที่สามนะครับ ก็พิธีพุทธาภิเษก วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ นี่ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนสุดารามนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีนะครับผม นี่เป็นวัตถุมงคลที่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ ชนวนมวลสารจาก พระศักดิ์สิทธิ์ของวัดบวรนิเวศนะครับแล้วก็ แผ่นจานโลหะ ของพระเกจิอาจารย์ ร้อยแปดรูปนะครับ นี่ส่วน เรื่องเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับก็สมเด็จพระญาณสังวรนะครับวัดบวรนิเวศนะครับ พระญาณโพเข็มนะครับวัดสุทัศน์วนารามนะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับวัดวังวิเวการามนะครับหลวงพ่อแช่มวัดบ่อผุนะครับ หลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับปะรดวัด หลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาปล้องนะครับหลวงพ่อสำเนียงนะครับ วัดเวรุวนารามนะครับ หลวงพ่อพุธนะครับวัดป่าสารวันนะครับพระอาจารย์นกวัดเขาแก้วนะครับ หลวงพ่อ เหรียญนะครับวัดบางระหงนะครับ หลวงพ่อทองใบวัดสายไหมนะครับ หลวงพ่อฟักวัดประชารังสรรค์นะครับหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ หลวงพ่อเช่มวัดดอนยายหอมนะครับพระอาจารย์นองวัดสายขาวนะครับ นี่ก็เป็นเกจิอาจารย์บางส่วนนะครับ นี่ คราวนี้มาดูกล่องนะครับ กล่องที่บรรจุนะครับ นี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับผม บรรจุเป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่ด้านบนก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับเป็นเกาะ นี่เป็นชุดเดิมๆของเขานะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นตราพวรแบบนี้นะครับ ถ้าที่ผมหาประวัติดูนะครับจัดสร้างทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ชุดนะครับ นี่ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ราคาเล่นหาก็ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่น หลักหมื่นต้นๆถึงหลักหมื่นกลางๆนะครับก็แล้วแต่สภาพ ความสวยงามแล้วก็ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ สวยงามเข้มขลังมากนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลทั่วไปนะครับ นี่ถ้าใคร อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่สวยงามมากนะครับนวะโลหะกลับดำนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ